บ้านโตที่นี่สถานีบ้านโตทางชลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโดและมัตสวาอันดาลจากข้าวขึ้นลงจากขบวนรถและเปิดตรวจสอบสิ่งของสัพพาระของข้าที่เร่งร้อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอบเทียบสถานีบ้านโตในชางชลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่มนเสด็จต่อต้นทางสถานีสุขไงกรกสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ขอความปรานาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีสารายาสถานีบางบรนดเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในงานของการรถไฟแห่งประเทศไท บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและบอกเป็น,นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ